กระจกหกด้านแนวคิดส่งคุณสู่ความสำเร็จที่เป็นไปได้ กระจกหกด้านแนวคิดส่งคุณสู่ความสำเร็จที่เป็นไปได้ ถ้าในวันนี้คุณต้องมีอิสรภาพทางการเงินด้านเวลาที่คุณต้องการเพิ่มมากขึ้นและสลัดหลุดและสลัดหลุดจากภาพของคุณในวันนี้และเมื่อวันวานคุณต้องการค้นหาอนาคตที่คุณมองเห็นและวาดฝันไว้ ซึ่งนั่นหมายความว่าคุณจะต้องก้าวเดินออกจากจุดที่คุณกำลังเป็นนี้ให้ได้และคุณจะต้องเลือกตัดสินใจในการทำงานหรือการลงทุนสิ่งที่กำลังจะเรียนรู้ต่อไปนี้คือถนนที่เป็นเส้นทางเดินสู่ประตูแห่งความร่ำรวย ซึ่งสิ่งที่เรากำลังคิดและจะกล่าวต่อไปนี้เป็นสิ่งที่สามารถเป็นไปได้เสมอเพียงแต่คุณจะต้องมีแนวคิดในการสำรวจตนเองเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จโดยกระจกหกด้านดังต่อไปนี้ กระจกหกด้านแนวคิดส่งคุณสู่ความสำเร็จที่เป็นไปได้ หนึ่ง คิดถึงความสำเร็จ สอง เป้าหมายช่วยให้ใหญ่ได้ สาม คิดใหญ่ไม่คิดเล็ก สี่ ลงมือทำ ห้า ความกลัว หก การอยู่กับปัจจุบัน ด้านที่หนึ่ง คิดถึงความสำเร็จ คิดถึงความสำเร็จการทำสิ่งใดๆก็แล้วแต่ทั้งด้านการงาน การเงินและครอบครัว สิ่งที่เป็นจุดแรกที่คุณจะต้องคิดถึงเสมอคือความสำเร็จ เพราะสิ่งที่คุณคิดอยู่นั้นจะเป็นตัวชี้นำวิธีการกระทำของตัวคุณเอง และเป็นพลังในการผลักดันให้คุณเดินทางไปสู่เป้าหมายที่คุณต้องการได้เสมอไม่ว่าหนทางนั้นจะยากเย็นสักเพียงใดก็ตามในความคิดเช่นนี้จะส่งผลดีที่คุณกำลังให้ความสำเร็จเข้ามามีส่วนร่วมในสมองและการทำงานของคุณ คุณจะมองเห็นเป้าหมายได้อย่างชัดเจน พร้อมกับการหาอุปกรณ์และเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณสามารถพิชิตเป้าหมายได้อย่างง่ายดาย คุณจะเป็นอย่างที่คุณคิด ในบางในบางครั้งจุดหักเหในชีวิตทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน คนบางคนมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญสำหรับชีวิต ซึ่งอาจเป็นช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อหรือช่วงเวลาแห่งความทุกข์ เช่น ตอนตกงาน ตอนมีงาน มีปัญหาที่หาทางออกไม่ได้ ขาดที่พึ่ง มีปัญหาสุขภาพ การสูญเสียของรัก การคนที่รักหรือครอบครัวล้มเหลวเกิดการหย่าร้าง ซึ่งสาเหตุเหล่านี้ทำให้คนเกิด เกิดจุดเปลี่ยนในชีวิตอาจเกิดมุมมองใหม่ของชีวิตขึ้นมาได้และสามารถเลือกทางเดินใหม่ให้กับชีวิตภายในกรอบความคิดที่ใหญ่ขึ้นและก้าวเดินออกจากจุดเดิมหรือจุดแห่งความเคยชินโดยปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องรักษาเยียวยาความรู้สึกเดิมและการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นเรามักจะเริ่มเรียนรู้จากจุดเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากทางเลือกของตนเองและทำให้เกิดเป็นการพัฒนาตนเองทั้งในด้านการงานและการการงานและในชีวิตในที่สุด ด้านที่สองเป้าหมายช่วยให้ใหญ่ได้ เป้าหมายช่วยให้ใหญ่ได้กล่าวอาจกล่าวได้ว่าความสำเร็จคือแรงกระตุ้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เพราะเมื่อคุณเริ่มมีแรงกระตุ้นที่ยิ่งใหญ่คือความสำเร็จนับได้ว่าคุณได้มีชัยชนะไปแล้วกว่าครึ่ง เพราะคุณจะทำให้ความปรารถนาของคุณเป็นไปได้ง่ายขึ้น เพราะคุณรู้ว่าคุณกำลังจะเดินทางไปยังแห่งใด และวิธีการที่จะเดินทางไปได้อย่างไร ซึ่งผลิตผิดกับคนที่คิดถึงแต่ความล้มเหลวจะมองไม่เห็นหนทางแห่งการเดินทางทุกอย่างมืดมนและขาดวิธีการที่จะทำให้ตนเองก้าวเดินออกจากจุดเดิมที่ตนเองยืนอยู่ได้และจะอยู่ในวังวนที่เดิมตลอดเวลาดังนั้นทุกคนจะต้องคิดถึงเป้าหมายเพื่อให้ตนเองสามารถที่จะก้าวเดินออกจากจุดเดิมได้และมุ่งหาความสำเร็จด้วยการปีนขึ้นบันไดที่มองเห็นอยู่ข้างหน้าเท่านั้น เป้าหมายจะช่วยให้คุณเดินหน้าสร้างความฝันของคุณให้เป็นเรื่องที่ใกล้ด้วยตัวมากที่สุดและจะเป็นสิ่งที่ช่วย พัฒนาให้เกิดแรงกระตุ้นต่อตัวเองได้อย่างมหัศจรรย์ เมื่อใดก็ตามที่คุณยืนอยู่บนถนนแห่งความสำเร็จแล้ว แทบจะไม่มีอะไรที่จะมาหยุดคุณได้ เพราะเมื่อคุณประสบความสำเร็จซึ่งเป็นเป้าหมายที่หนึ่งที่คุณคิดและฝันไว้ สิ่งที่จะเป็นแรงกระตุ้นให้คุณเกิดพลังและผลักดันให้คุณมีความกล้าที่จะก้าวเดินไปยังเป้าหมายที่สองและเป้าหมายอื่นๆต่อไปในอนาคต และจะช่วยให้คุณสามารถถ่ายทอดประสบการณ์ที่คุณมีอยู่ให้กับบุคคลอื่นได้อย่างไม่ยากเลย เพราะคุณฝ่าฟันและมีประสบการณ์ตรงกับสิ่งเหล่านั้นแล้ว ซึ่งข้อนี้จะเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับผู้นำที่เลือกทำธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เพราะคุณจะอยากเป็นผู้นำอันดับหนึ่งของบริษัทองค์กรได้อย่างง่าย
ด้านที่สาม คิดใหญ่ไม่คิดเล็ก ด้านที่สาม คิดใหญ่ไม่คิดเล็ก สิ่งที่จะบอกได้ว่าคุณเป็นคนคิดใหญ่ได้นั้นคือขนาดของความสำเร็จ ขนาดของความสำเร็จ เพราะถ้าคุณเป็นคนคิดเล็ก สิ่งที่คุณคิดจะได้รับคือรางวัลอันเล็กๆ แต่ถ้าคุณคิดใหญ่ในความสำเร็จของคุณเอง คุณจะมองเห็นคุณค่าของความคิดของคุณและมันจะทำให้คุณเกิดพลังที่แรงกล้าที่สุดที่จะทำให้คุณกล้าที่จะตัดสินใจที่จะทำสิ่งเหล่านั้น การคิดใหญ่จะทำให้คนมีความมุ่งมั่นที่จะฝึกฝนตนเองในการทำงานการสร้างธุรกิจด้วยตัวเอง ไม่มีใครที่จะสอนให้ใครทำอะไรได้ ถ้าคนเหล่านั้นขาดความคิดที่เป็นของตัวเองจึงมีคำกล่าวเกี่ยวกับคนคิดใหญ่ว่า คนเราจะล้าหลังหรือก้าวหน้าในงานที่ทำอยู่นั้นขึ้นอยู่กับตัวของเราเองที่จะต้องทำงานและทุ่มเทเต็มกำลังไม่มีใครทำให้เราได้นอกจากตัวของเราเอง ดังนั้นคนที่จะตัดสินใจเลือกทำธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม จะต้องเป็นคนคิดใหญ่ไม่คิดเล็ก ด้านที่สี่ ลงมือทำ ลงมือกระทำ คุณเคยสังเกตไหมว่าคนที่ไม่เคยประสบความสำเร็จคือคนที่ดีแต่พูดแต่ไม่ลงมือทำจะเป็นคนที่ไม่ค่อยก้าวหน้าในชีวิต และมักจะทำสิ่งต่างๆซ้ำๆและอยู่ในตำแหน่งเดิมขาดการพัฒนาด้านการทำงาน การคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆและมีมีนิสัยที่มักจะชอบตำหนิผู้อื่นและหรือเป็นบุคคลที่คิดแต่ไม่ทำ ดังนั้นจุดต่างๆนี้จึงทำให้เขากลายเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ และก้าวหน้าในด้านการงานและชีวิต การที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตนั้นจำเป็นต้องมีการ เคลื่อนที่หรือเริ่มลงมือกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตนเองเคลื่อนที่เข้าใกล้เป้าหมายที่ตนเองต้องการ โดยอาจจะเริ่มต้นจากจุดแรกและก้าวต่อไปยังจุดที่สองแล้วก้าวต่อไปเพื่อ ไปเพื่อเข้าสู่เป้าหมายให้ได้ในที่สุด การลงมือกระทำคือสิ่งที่ทำให้คุณเดินเข้าสู่เป้าหมายของคุณ และทำให้สิ่งที่คุณคิดและกำลัง กำหนดไว้ในมีชีวิตและประสบผลสำเร็จได้ แต่ถ้าคุณไม่ลงมือกระทำมัวแต่ผัดวันประกันพรุ่งเพราะ มองเห็นว่ายังมีเวลาอีกเหลือเฟือ ซึ่งความคิดเช่นนี้เป็นการปลอบใจด้วยตัวเองและยอมหลีกหนีเป้าหมายของตนเองไม่กล้ายอมรับ ความเป็นจริงเพราะกลัวว่าเมื่อทำไปแล้วจะพบกับความล้มเหลวทั้งๆที่ยังไม่ได้ลงมือกระทำแต่ใช้ความคิด เป็นสิ่งที่ตัดสินใจความสำเร็จและความล้มเหลว ด้านที่ห้า ความกลัว ความกลัว กระจกด้านความกลัวนี้ถือเป็นอุปสรรคที่สำคัญของการที่ การทำธุรกิจทุกประเภทและจะเป็นตัวที่บั่นทอนการทำงานตราบใดที่ตนเองไม่รู้ว่าจะหาวิธีกำจัดความกลัวได้อย่างไร ความกลัวเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนเรา แต่เรามักจะรู้สึกไม่ไปเองด้วยส่วนใหญ่ แล้วในการทำสิ่งใหม่ๆหรือเริ่ม เริ่มต้นใหม่ เราจะมีความกลัวที่เริ่มต้นอยู่สองข้อคือความกลัวการล้มเหลว การเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่และกลัวการถูกปฏิเสธจากบุคคลที่เราติดต่อทำธุรกิจด้วย ดังนั้นความกลัวสองประการนี้จึงเป็นความกลัวที่ ทรงอานุภาพที่สุดและความกลัวจะส่งผลให้เกิดเป็นความรู้สึกด้านลบหรือทัศนคติเชิงลบและจะส่งอิทธิพล เสมอต่อคนที่มองโลกในแง่ร้าย แต่ถ้าเป็นคนมองโลกในแง่บวกปรับตัวได้ง่าย คนกลุ่มนี้จึงมีความกลัวน้อยกว่า และมีอิทธิพลต่อคนที่มีทัศนคติเชิงบวกไม่มากนัก และสามารถขจัดความกลัวออกไปได้ไม่ยาก โดยส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจจะเป็นคนที่ยอมเสี่ยงเพราะพวกเขามีเป้าหมายในชีวิตถึงแม้จะมีความกลัวอยู่บ้าง ดังนั้นคนกลุ่มนี้จึงมีคุณสมบัติพิเศษที่จะผลักดันตนเองให้สำเร็จตามเป้าหมาย มองเห็นคุณค่าและศักยภาพในตนเอง ลงมือกระทำโดยไม่รอเวลาและรอความพร้อม ยอมรับว่าจะต้องพบกับความล้มเหลวบ้าง แต่มองให้เป็นประสบการณ์สร้างการเรียนรู้ ด้านที่หก การอยู่กับปัจจุบัน การอยู่กับปัจจุบัน คือการเผชิญหน้ากับชีวิตที่จะทำให้คุณก้าวเดินสู่ความสำเร็จที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดและเต็มไปด้วยความท้าทาย ซึ่งคุณสามารถที่จะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้ ดังนั้นจงอย่าเสียเวลากับการจมปลักอยู่กับความทุกข์หรือความเศร้าในอดีตที่ผ่านมาจงปล่อยให้มันผ่านไปและใช้ให้เกิดประโยชน์นั้นคือต้องสร้างบทเรียนชีวิตให้กับ ตนเองสำหรับ ประกอบการเดินทางสู่ความสำเร็จในอนาคตต่อไปการใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันจะทำให้คุณได้พบโอกาสใหม่ๆในการชื่นชมสิ่งต่างๆรอบๆตัวของคุณรวมไปถึงความสำเร็จที่คุณได้เริ่มต้นด้วยมือของคุณเองในการเข้าร่วมธุรกิจกับบริษัทธุรกิจเครือข่ายเมื่อคุณได้เริ่มต้นทำธุรกิจถึงแม้คุณจะทำงานนั้นสำเร็จเพียงเล็กน้อยก็ตามคุณจะฝึกชื่นชมยินดีกับตัวเองเพื่อเสริมสร้างกำลังใจให้ฮึกเหิมมีความพร้อมที่จะอดทนต่ออุปสรรคต่างๆที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางหรือการทำงาน เพื่อก้าวสู่เป้าหมายที่ คุณได้ตั้งไว้